ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะไปหา playlist ในส่วนของช่อง YouTube ABOUTBOY SANOM นะครับ ด้านบนนี้นะครับจะมีคำว่า playlist กดเข้าไป เทคนิคการใช้แว่นขยายในแอป CapCut สามารถที่จะขยายในส่วนที่เพื่อนๆต้องการได้ในคลิปโดยไม่ต้องไปตัดต่อซ้ำเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆโดยแอป CapCut อีกเช่นเคยครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำซูมนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ซูมโดยการซ้อนคลิปวิดีโอนะครับ เราจะใช้เอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่าแว่นขยายครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนจะไปทำคลิปนะครับ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าแอป CapCut ของเพื่อนๆอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วหรือยังนั่นเองครับ เราไปดูหลักการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ เข้าไปที่แอป CapCut นะครับ จากนั้นก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำสอนเกี่ยวกับการเข้าใช้งาน YouTube ในช่อง About Boy นะครับ ซึ่งบางช่วงบางตอนเราอาจจะไปชี้นะครับ แต่ว่ามันมีความรู้สึกเฮ้ย มันมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้ เราก็จะใช้แว่นขยายนะครับ ลองนะครับ ผมก็จะชี้ไปตรงคำว่า playlist ประมาณนี้นะครับ ชี้ไป playlist ตรงนี้นะครับ มันมองไม่เห็น เราก็จะไปใช้ในส่วนของแว่นขยายครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ กดคำว่า Effect แล้วเลือก Effect Video จะอยู่ในหมวดหมู่ของพื้นฐานนะครับ จะมีแว่นขยายแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แบบแคปภาพ แบบเส้นประ แบบหัวใจ แบบกรอบ IG แบบแว่นขยายแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นแบบแว่นขยายธรรมดาเลยแบบตรงนี้นะครับ กดเข้าไปสังเกตว่ามันขยายแต่ใหญ่โตมโหฬารนะครับ เราก็แตะเข้าไปเพื่อทำการปรับขนาดให้มันเล็กลงนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอของเราอาจจะเล่นไปเราอาจจะกดหยุดสักครู่ก่อนเนาะ ก็ย่อลงนะครับ กดหยุดก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสีของขอบนะครับ อยากจะให้เป็นสีแบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ความเข้มก็คืออยากจะให้ขยายมากน้อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดึงไปแนวตั้งแบบนี้นะครับ ดันขึ้นไปตรงแนวตั้ง จะเห็นคำว่า playlist แบบนี้นะครับ สมมุติว่ามันไม่ตรงจุดเราอาจจะมาขยายหรือว่ามาเลื่อนตรงแนวนอนนี้นะครับ ซ้ายขวาอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับ ดึงปุ๊บแบบนี้ก็จะได้สัดส่วนที่ขยายตรงนั้นพอดี จากนั้นก็แค่กดที่เครื่องหมายถูกต้อง ถ้าเราอยากให้แว่นขยายเนี่ยขยายไปส่วนตรงไหนเราก็แค่ดึงเอฟเฟกต์ไปตรงนั้นนะครับ ผมก็ขยายถึงประมาณนี้ ผมก็ดันเข้ามานะครับ คลิปก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลองดู
ด้านบนนี้นะครับจะมีคำว่า
ปึ๊บ
playlist
กดปั๊บแล้วก็จะย่อส่วนเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มให้เพื่อนๆนะครับ ได้มองเห็นจุดที่มันมองยาก ในคลิปนี้เราใช้แค่คำสั่งเอฟเฟกต์แว่นขยายนั่นเองครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ
ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะไปหา playlist ในส่วนของช่อง YouTube ABOUTBOY SANOM นะครับ ด้านบนนี้นะครับจะมีคำว่า playlist กดเข้าไป
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการใช้แว่นขยายที่อยู่ในแอป CapCut เพื่อซูมหรือว่าขยายในส่วนที่เพื่อนๆต้องการอยากจะให้ผู้ชมได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปของเพื่อนๆได้เลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการตัดต่อด้วยแอป CapCut นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ